สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale ครับ เราอยู่กันที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ผมมีอะไรดีๆ มานำเสนอนะครับ เป็น หก ล้อเล็กนะครับอ่าไซส์ หก ล้อขนาดเล็กที่สุดของ Isuzu นะครับ คือรุ่น NMR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า และตัวขยับขึ้นมาคือ หก ล้อกลาง รุ่นเริ่มต้นคือ NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เดี๋ยววันนี้ไปชมรายละเอียดกันครับว่ามีขนาดอะไรยังไงนะครับ มีวิธีการเลือกใช้แบบไหนนะครับ ที่จะเหมาะกับงานของลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ ครับก็วันนี้นะครับ ก็เรานำคู่ชกนะครับ จะเรียกว่าคู่ชกก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักพิกัดต่างกันนะครับ เอาเป็นว่าเราเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันดีกว่านะครับ ขวามือนะครับด้านขวาของหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นรุ่นเล็กสุดของ หก ล้อนะครับ ก็จะเป็นรหัสรุ่นว่า NMR นะครับ แรงม้าคือ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับสำหรับ NMR ส่วนฝั่งซ้ายมือของหน้าจอนะครับ ก็จะเป็น หก ล้อขนาดกลางตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นรุ่น NPR นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ รถ สอง ตัวนี้นะครับ ตัวแรกในรหัส NMR นะครับ ก็พิกัดบรรทุกอยู่ช่วงประมาณ สี่ถึงห้า ตันนะครับสำหรับน้ำหนักของที่บรรทุกไปนะครับ ส่วน NPR นั้นก็น้ำหนักในการบรรทุกของก็จะเป็นพิกัดที่หนักกว่านะครับ ก็จะอยู่ตั้งแต่ราวๆห้าถึงเจ็ด ตันนะครับ ในการใช้งานตามปกติได้อย่างดี ไม่ต้องไปเสริมสมรรถนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหนบเรื่องของโช้คอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็คือเดิมๆจากโรงงานต่อตัวถังมาแล้วก็บรรทุกของได้เลยนะครับ ตามพิกัดที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะฮะทีนี้นะครับสองรุ่นนี้เนี่ยครับตัว NMR น่ะจะเป็นเครื่องยนต์ประมาณ สามพัน ซีซีนะครับ มันคือถ้าตรงๆก็คือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซีอ่าเราก็เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ประมาณ สามพัน ซีซีก็แล้วกันนะครับ ส่วน NPR เป็นตัวพี่ที่ขนาดใหญ่กว่าน้ำหนักในการบรรทุกมากกว่านะครับ ก็จะใช้เครื่องยนต์ที่ขนาดความจุกระบอกสูบที่เยอะกว่านะครับ NPR นั้นจะใช้เครื่องยนต์ขนาด ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ก็คือความจุกระบอกสูบของสองรุ่นนี้จะต่างกันอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวเล็กนะฮะขนาดหัวเก๋งที่ให้ดูเปรียบเทียบนะครับ ตัวเล็ก หัวเก๋งก็จะเล็กกว่านะครับ หัวเก๋งก็จะ ตัวนี้ เอ็น เอ็ม อาร์ หัวเก๋งกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบหกเซน ส่วนซ้ายมือ NPR ตัวใหญ่กว่า หัวเก๋งกว้างอยู่ที่ สองเมตรประมาณสองเมตรสิบสามเซนนะครับ ความต่างกันนะครับ ของขนาดความกว้างของหัวเก๋งก็จะอยู่ที่ ยี่สิบหกเซนติเมตรหรือเกือบเกือบหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ ส่วนในเรื่องของ การต่อตัวถังนะครับ ตัวหกล้อเล็ก NMR นั้นนะฮะก็ ต่อตัวถังคิดง่ายๆนะครับเท่ากับความกว้างของหัวเก๋งนะครับก็คือ NMR เนี่ยก็จะต่อความกว้างในอยู่ประมาณหนึ่งเมตรแปดสิบถึงหนึ่งเมตรเก้าสิบเซนติเมตรนะครับ ส่วน NPR หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าตัวนี้นะฮะ ความกว้างหัวเก๋งสองประมาณสองเมตรสิบสามเซนนะครับเพราะฉะนั้น ต่อตัวถังออกมาความกว้างภายในของตัวถังไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือตู้ก็ดี นะฮะหรือตัวถังอื่นๆก็แล้วแต่นะครับความกว้างในก็จะอยู่ที่ประมาณสองเมตรสิบถึงสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับเป็นความกว้างในนะครับ อ่าก็จะเห็นได้ว่านะครับ หกล้อเล็กและหกล้อกลางของเราก็ ถูกออกแบบมานะครับเพื่อให้เหมาะสมกับ การบรรทุกสินค้าที่น้ำหนักต่างกันนะครับตัวเล็กก็บรรทุกได้น้อยกว่าพื้นที่ในการบรรทุก ก็จะน้อยกว่า นะครับ ส่วนตัว ที่ใหญ่ขึ้นมาหรือหกล้อกลางตัวเริ่มต้น ก็จะบรรทุกมากกว่า นะครับแล้วก็ตัวหัวเก๋งกว้างกว่าก็จะทำให้เนื้อที่หรือพื้นที่ของตัวกระบะตัวตู้นะครับ ทำได้กว้างขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นรองรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นในการบรรทุกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวนี้นะครับ ก็เราก็จะนำมาเปรียบเทียบให้ชมกันเพื่อที่ท่านผู้ชมนะครับ ที่กำลังมองหารถหกล้อที่เริ่มต้นจากอาจจะเปลี่ยนขึ้นมาจากการใช้รถกระบะ ขึ้นมาใช้เป็นรถหกล้อเพื่อที่จะ ทำการขนส่งสินค้าได้มากกว่านะครับ อย่างน้อยๆก็ราวๆสองเท่าตัวขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับ อ่า สำหรับขนาดความยาวนะครับ ของ NMR และ NPR นะฮะ ความยาวของเขานะครับ NMR เนี่ยก็จะมีความยาวชัสซีใช้งานก็คือยาวตั้งแต่ วัดตั้งแต่หลังหัวเก๋งไปจนถึงปลายชัสซีเนี่ยมีสองขนาดความยาวคือ สามเมตรและ สี่จุดสาม เมตรนะครับส่วนตัวหกล้อกลาง NPR หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าก็จะมีความยาวชัสซี เริ่มต้นคือตัว สี่จุดสาม เมตร และตัวที่ยาวขึ้นไปอีกก็คือตัว สี่จุดเก้าห้า เมตร หรือบางคนก็เรียกสั้นๆว่าตัว ห้า เมตรนั่นเองนะครับ ทีนี้สำหรับ สอง ช่วงความยาวชัดซีที่มีเหมือนกันก็คือ สี่จุดสาม เมตรนะครับ ทั้ง NMR และ NPR มีช่วงความยาวเดียวกัน ที่ตัวนี้คือ สี่จุดสาม เมตรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในการเลือกใช้ก็คือ น้ำหนักบรรทุก และ พื้นที่ ของตัวถังนะครับ ที่ใช้ในการบรรทุกของ เป็นตัว เกณฑ์ในการตัดสินใจเลือกรถนะครับ ว่า จะใช้อยู่ในระดับ เริ่มต้นคือ หก ล้อเล็ก NMR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า หรือจะขยับไป ที่มันใหญ่ขึ้น กว้างขึ้นยาวขึ้น บรรทุกได้มากขึ้นเป็น NPR หก ล้อกลาง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านั่นเองนะครับ สำหรับท่านที่ มีความสนใจหรือว่าอาจจะยังสงสัยไม่มั่นใจนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ทางเซลนัทนะครับ Isuzu คิงยนต์สามแยกปักธงชัยนะครับ เบอร์โทรและไลน์ติดต่อคือ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับ เรามีบริการออนไลน์ นะครับ รับจองออนไลน์ จัดไฟแนนซ์ฟรี และบริการส่งมอบรถฟรีทั่วประเทศ นะครับ ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์นะครับ และอย่าลืมกดติดตาม ช่อง IsuzuTruck for Sale และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ เกี่ยวกับรถบรรทุกป้ายแดง Isuzu ที่เราจะนำมาเสนอให้ท่านได้ทราบข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับรถป้ายแดง Isuzu นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการเลือกรุ่นรถได้อย่างถูกต้องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆอยากชม รุ่นไหนนะครับ คอมเมนต์หรือว่าแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ